Together Podcast.
การยอมรับไม่ได้แปลว่าสูญเสีย การเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ ธิดาเป็นครูที่ดีมาก นักเรียนทุกคนรักเธอ คนทั่วไปก็นับถือ เธอสอนอยู่ที่โรงเรียนนี้มา สิบเอ็ด ปีแล้ว ตลอดเวลาที่ผ่านมา เธอและครูใหญ่ได้ช่วยกันพัฒนาโรงเรียนจนนักเรียนและผู้ปกครองต่างภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนนี้ แต่ว่าเหตุการณ์กำลังจะเปลี่ยนแปลงไป โรงเรียนเปลี่ยนครูใหญ่คนใหม่ เขาไม่ค่อยดูแลเรื่องวินัยของเจ้าหน้าที่เหมือนอย่างคนก่อน มีมารยาทที่ไม่สู้ดีนักกับผู้ปกครอง ทำตัวห่างเหินกับเด็กๆ เด็กๆไม่ชอบเขา มาตรฐานของโรงเรียนลดต่ำลงเรื่อยๆ ผู้ปกครองเริ่มไม่พอใจ และมาถามธิดาว่าเกิดอะไรขึ้นข้างบนนั้นล่ะ ธิดายังคงรักษามาตรฐานในงานของเธอ และของครูภายใต้การดูแลของเธอไว้ นอกเหนือไปจากนั้นแล้ว เธอมีอิทธิพลน้อยลงอย่างรวดเร็ว เมื่อเธอยืนยันที่จะทำตามมาตรฐาน ครูคนอื่นๆจะไปหาครูใหญ่และให้สั่งการเหนือเธอ เมื่อเธอเข้าพบกับเขา เขาก็จะขอโทษขอโพย แต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร เธอรู้สึกเหมือนไร้อำนาจ เธอรู้สึกมีส่วนร่วมไปกับการเสื่อมถอยของโรงเรียนไปด้วย โรงเรียนคือฉัน อะไรเกิดขึ้นกับโรงเรียนก็เกิดขึ้นกับฉันด้วย คนอื่นมองโรงเรียนและมองฉันในแง่เดียวกัน ฉันจะอยู่ในเมืองนี้ต่อไปได้อย่างไร เมื่อโรงเรียนกลายเป็นแบบนี้ เธอรู้สึกมีส่วนรับผิดชอบในเรื่องที่เกิดขึ้น เธออยากจะทำอะไรสักอย่าง แต่เธอไม่มีอำนาจ ทัศนคติของเธอทำให้เจ้าหน้าที่โรงเรียนเริ่มไม่ชอบเธอ เธอมักจะถกเถียงกับพวกเขาเรื่องมาตรฐานต่างๆ และยังเทศนาพวกเขาเกี่ยวกับความหละหลวมและความไม่รับผิดชอบของครูรุ่นหลังๆ เธอมีทางเลือกอยู่สองทาง ไม่ลาออกจากโรงเรียนนี้ไปเลย ก็ต้องยอมรับสภาพที่เป็นอยู่ และสร้างทัศนคติที่เธอมีเสียใหม่ เพื่อให้อยู่ที่นี่ได้โดยไม่ต้องมาหงุดหงิดอารมณ์เสียหรือกังวลใจ เธอไม่อยากลาออก ดังนั้นทางเดียวที่เธอทำได้ คือมุ่งดูแลเฉพาะเรื่องที่เธอทำได้ งานของเธอ ครูสี่คนในความดูแลของเธอ และงานศิลปะหัตถกรรม และดนตรีของโรงเรียน เธอรู้สึกว่ามันยาก โดยเฉพาะในช่วงแรก เธอนั่งฟังคนอื่นเขาคุยกันในช่วงพักกลางวัน และก็ได้แต่นั่งขบริมฝีปากจนเลือดซิบ แต่เมื่อเวลาผ่านไปสิ่งต่างๆก็ดีขึ้น งานในส่วนของเธอดีขึ้นจนเด่นกว่าเกณฑ์ของโรงเรียนไปมาก จนผู้ตรวจสอบโรงเรียนต้องชมเชย ผู้ปกครองก็ชื่นชม แต่อย่างไรก็ดี ครูใหญ่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด เธอเอาชนะความรู้สึกรับผิดชอบและเป็นเจ้าของโรงเรียนลงได้ทีละน้อย เธอเจาะจงเฉพาะในงานที่เธอสามารถทำจนสำเร็จได้ เมื่อเธอเริ่มเห็นความสำเร็จของตนเอง เธอก็เริ่มสนุกกับงานอีกครั้ง เราทุกคนก็อาจเป็นเช่นธิดาได้ การพยายามต่อสู้กับสิ่งที่เราไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ เป็นความพยายามที่ไร้ประโยชน์ เมื่อคุณต้องต่อสู้กับอุปสรรค ซึ่งบางครั้งเราจำเป็นต้องทำ จงตระหนักถึงความเป็นไปได้ของความสำเร็จ อย่าเอาเรี่ยวแรงไปทุ่มเทกับสิ่งที่คุณเปลี่ยนมันไม่ได้ จงหนักแน่นและหันมาสนใจกับสิ่งที่คุณสามารถทำได้จะดีกว่า ตระหนักถึงขอบเขตอำนาจที่คุณมี กำหนดสิ่งที่คุณทำได้ ตั้งใจว่าจะทำอะไร แล้วจงทำตามนั้น สร้างภาพที่ชัดเจนว่าคุณต้องการเป็นเช่นใด อย่าถึงกับกำหนดทุกการกระทำ หรือเขียนบทให้ตัวเองพูด โดยแต่มโนภาพโดยทั่วไปและลักษณะพฤติกรรมของคุณ ถ้าต้องการความมั่นใจ จงวาดภาพว่าตัวคุณมั่นใจ โดยมากแล้วเราทุกคนสามารถเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองได้เป็นอย่างดี และทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาเพียงบางส่วนจากหนังสือ เริ่มต้นนับหนึ่งสู่สถานะเหนือระดับ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเป็นส่วนสำคัญของการเรียนรู้และการเติบโตไปด้วยกัน หากคุณผู้ฟังชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ